เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ
สาธุ
ครับ
นายไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยเหรอ นี่มันเรื่องร้ายแรงนะ
ก็ อยู่ๆพลังผมก็ลดลงไปไม่รู้สาเหตุอ่ะคือผมทำอะไรไปตอนนี้มันก็ มีหวังตกขั้นแน่
นี่ฉันเจอพวกห่วงยศห่วงตำแหน่งอีกแล้วเหรอ แล้วชาวบ้านก็จะทำยังไง ได้ ในเมื่อพึ่งไม่ได้ทั้งตำรวจทั้งเทวดาเนี่ยนะ ฉันจะจัดการเอง
เดี๋ยวผมไม่ เอาพลอยสายเดี๋ยวคือพลอยสายโอ้ย พลอยสาย โอ้ย พี่เทวันดูเลยครับ ในผู้กองนั่นน่ะแย่มากเลยทำให้พลอยสายโกรธผมอีกแล้วอ่ะ
นายกับผู้กองมานิดน่ะทำหน้าที่คนละฝ่าย เปรียบเทียบง่ายๆ คือว่าเขาดูแลร่างกายนายดูแลจิตใจ ถ้านายปล่อยให้ร่างกายมีปัญหาจิตใจก็พลอยอ่อนแอไปด้วย เข้าใจไหม
เข้าใจครับพี่ เข้าใจว่าตอนนี้ยังไงผมก็ต้องรักษาพลังตัวเองเอาไว้ให้ดีๆก่อนคือเอาไปแลกกับในหมอนั่นน่ะก็ไม่มีประโยชน์หรอก
Buy one get one free อาจารย์เอ๋เอ้ยเอาไหมซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง buy one get one free ฮะทาลื้อนี่เขาถึงอาม่าลื้อเลยนะเฮ้ย buy one get one free เว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงอะไรเฮ้ยพูดภาษาเอธิโอเปียไงมันหนกหูเข้าใจไหม
โอ้ยลื้อนี่มันหูต่ำจริงๆนะว่าพูดภาษาอังกฤษเว้ย buy one get one free แปลว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบต้อง buy one get one
โอ้โห ลิ้นนี่รัวระเกินนะเรือเนี่ยเฮ้ยเอา
แน่นอนที่สุดเลยอย่างนี้
ราบายหัวเลยเก็ตหัวอะไรได้คนเลยเหรอไอ้ อาสำลีคิดถึงโกละสิมาหาโกใช่ไหม
มึงมันนี่เลยสำลีนี่ต้องกวงอย่างเดียวอสำลีจะมาซื้อของร้านไอ้โกหรือว่าต้องการกวงไปใช้งานหนักสัก3 ชั่วโมงไปได้เลยยินดี
เฮ้ยถ้าอยากได้โกนี่แถมกวงด้วยนะเว้ย
เรียกว่า buy one get one free
โอ้โห ได้ buy one get one free แน่ชะตาจะขาดอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวอีกอ่ะเอาไปอ่าน
อะไรวะ
มาถึงก็ส่งจดหมายรักให้กวงมึงด้วยเหรอมันนี่เลยยาปลอมเป็นอันตรายต่อชีวิต ทุยไม่ต้องบอกก็รู้ เฮ้ยนี่มันใบปลิวโจมตียาของกวงนี่หว่า
เฮ้ยโอ้โห อย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้เน้นว่าร้านอัวด้วยนะเนี่ยพาดพิงร้านอัวด้วยมิน่าคนไม่เข้าเลยวันนี้ฮะใครทำว่าแหมมันน่าฉีกน่าฉีกจริงๆขอบใจมาก
นี่ อีกอันหนึ่ง
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
อ่ะเชิญฉีกได้ตามสบายเลย เพราะพี่พลอยใส่เขาทำไว้เยอะมาก ฉันกำลังจะไปเดินแจกให้ทั่วหมู่บ้านเลย
เอามาดิเดี๋ยวดิ
buy one
ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
มึงเลิกได้แล้วเดี๋ยวเสาร้านมึงจะพัง ปัญหาง่ายนิดเดียวเดี๋ยวกวงให้ผู้กองมันนิดไปจัดการเอง
ไป ถามจริงเหรอ ลือเนี่ยเชื่อใจผู้กองมานิดมากนักเหรอวะ
กวงไม่เชื่อแต่ว่ากวงนี่หลอกใช้มันเพราะถ้ามันทำตามกวงได้ประโยชน์มหาศาลแต่ถ้ามันไม่ทำตามกวงรู้ทันทีว่ามันโกหกกวงเอ้ยมึงดูหน้าดิกวงธีรเดชนอกจากหล่อยังฉลาดหลักแหลมดังอัจฉริยะข้ามคลอง ไอ้เงินไอ้ทองไปจัดการอยู่นี้
ครับเสีย
พ่อปูครับ ไหนว่าเจ้าพ่อตุ๊กแกจะมาล่ะครับ
อ๋อคืออ๋อเจ้าพ่อบอกว่ามันมีปิดถนนนิดหน่อยอ่ะเดินทางลำบากต้องรอนิดนึง อ๋อนี่ เจ้าพ่อฝากข่าวมาบอกแน่ ท่านฝากพลอยใสมาบอกปรบมือ
นี่ ตอนนี้เนี่ยนะในชุมชนของเรามียาบำรุงเถื่อนวางขายกันเกลื่อนเลย ทุกคนห้ามทดลองกินเด็ดขาด
ใช่ ฉันน่ะแพ้ยาจนหน้าบวมแต่โชคดีที่ยังรอดตัวยังสวยอยู่ได้แต่ถ้าเป็นคนอื่นตอนนี้นะหน้าพังไปแล้ว
โอ้โห ดีนะเราไม่กินนะ นี่ อ๋อนี่ไงมาแล้ว
อ๋อ นี่พวกเรา ท่านเจ้าพ่อตุ๊กแกเดินทางมาแล้วข้าน้อยขอต้อนรับ ต้องลงคาถานิดหนึ่งนะ
พี่เพชร
นี่ แบบนี้มันหมิ่นประมาทผู้อื่นนะ มีโทษทั้งจำทั้งปรับนะ
พี่เพชร
ฉันไม่เกี่ยวนะ
ฉันเนี่ยทำตามหน้าที่แต่คุณนะสิ มีหน้าที่ต้องดูแลทุกสุขประชาชนแต่กลับไปรับใช้นายทุนอ่ะ นี่ บาปกรรมอ่ะมันมีจริงนะ ถึงคนไม่เห็น แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็น
<laughs> นี่ ถ้าเทวดามีจริงนะทำไมไม่มาช่วยผมตั้งแต่แรกฮะ ตัวคุณเองอ่ะก็กำลังจะโดนทิ้งไม่ใช่เหรอครับ ไม่ใช่เหรอ
มาแล้วครับเสียมาแล้วครับเสียมาแล้วครับ พิซซ่าถาดใหญ่สำหรับฉลองชัยของเสียครับ
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะว่าคนงกไม่เกรงใจนรกแบบนี้เนี่ยจะเลี้ยงพิซซ่าคนอื่นได้ด้วย
จะมาอารยะขัดขืนเศรษฐกิจไม่ดีร้านกูก็จะเจ๊งอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรงานนี้กวงไม่โกรธเพราะอารมณ์ดีอยากจะรู้นักเวลาพลอยใสมันตกกระจายตอนผู้กองบุกเข้าไปล่ะ ขืนเถียงมากนะกวงเนี่ยจะจับตบจูบตบจูบให้เข็ดเลย
เร็ว
เลวชั่วต่ำทรามผิดศีลธรรม มากกว่านี้ผมก็ทำได้เพื่อเสียครับ
คบคนพาลพาลพาไปหาผิด
ผู้กองมาดูแลใกล้ชิดแบบนี้เขาเรียกว่าสบายไป8อย่างไว้ก่อน
ตั้ง นี่เสียแล้วเมื่อไหร่เสียถอนฟ้องให้ผมอะ
ได้แล้วรอเดี๋ยวลองให้ผู้กองนี่ทำให้ยอดขายไอ้โกนี่พุ่งขึ้นไปสัก100%สิเดี๋ยวกวงจะถอนฟ้องให้เกลี้ยงเกลาเลย
เสียค่ะ เสียค่ะเสียค่ะนี่ ผมคิดอะไรออกแล้วนะครับเสีย เรานะก็ให้พวกเด็กๆนะเอายานะไปขายที่โรงเรียน เดี๋ยวว่าดีมาก
ไอ้นี่ติดเชื้อเร็วไปจากใครไม่ทราบแต่ว่ากวงชอบอนุมัติตามนี้เลย
พวกเด็กๆสาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา